รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
จังหวัดสิงห์บุรี ผู้จำหน่ายสินค้าโอท็อปบริจาคดวงตาและอวัยวะให้สภากาชาดไทย นางประทีปตันทะตันในพัฒนาการจังหวัดสิงห์บุรีพร้อมผู้ใหญ่พรชัย เวชประสิทธิ์ ประธานเครือข่ายโอท็อปนำผู้ประกอบการโอท็อปสิงห์บุรีจำนวน 9 ราย รวมทั้งสิ้น 39 คนที่จำหน่ายสินค้าในเทศกาลกินป่าของดีเมืองสิงห์บุรีครั้งที่ 30 มาบริจาคดวงตาและอวัยวะผ่านนางวาสนาธีระนิติ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรี เพื่อเป็นประโยชน์และการศึกษาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ อีกทั้งสร้างประโยชน์ให้กับสังคม ซึ่งถือเป็นการทำบุญในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของกลุ่มผู้ค้าโอท็อปในจังหวัดสิงห์บุรีที่ได้ออกมาทำบุญด้วยการบริจาคดวงตาและอวัยวะให้กับสภากาชาดไทย เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการต่างๆได้ โดยจะได้ช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกด้วย